สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนหลังจากที่ไปซื้อ
ชุดนักศึกษา
ชุดนักศึกษาให้พี่หมิวเนาะปีหนึ่งนะคะ ก็จะมีเสื้อสองตัว
ใช่แล้วก็
แล้วก็อะไรอีก
มันจะเริ่มไหม
ไม่รู้หรอกวางไปเถอะก็ซักอยู่ดี
แล้วก็มีกระโปรงจีบเล็กทวิชเหรอเขาเรียกทวิชปะ
อืม
สองตัว
กระโปรงเอว
เอลยี่ เอล
ยี่สิบสี่ มันเป็นกับ
เอลยี่สี่หรือความยาวยี่สี่
ไม่รู้อะ
น่าจะความยาวนะ เพราะว่าเอวมันเป็นเอวจ้ำ
อ๋อ เอวมันเป็นเอวมาตรฐานอยู่แล้ว
นี่ นี่แหละที่พี่หมิวไม่อยากทำเพราะว่าไม่อยากใส่เพราะว่าอะไรปะ ต้องรีด
จริงๆไม่ต้องรีดด้วยนะกระโปรงแบบเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่สะบัดให้มันตรงๆ
แล้วก็มีกระโปรงพิธี ซึ่งจริงๆ จะได้ใส่หรือเปล่าไม่รู้
แล้วทำไมไม่บอกแม่อะแม่จะไม่ต้องซื้อ
หนูไม่รู้ไงเลอะด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ต้องซักอยู่ดี นี่นะจ๊ะ
ทุกคนว่าเหมือนอะไรคะ
คุณครู
คุณ
แล้วตอนมหาลัยแม่ก็ใส่แบบนี้
จริงเหรอ
ใช่อ่ะ
อันนี้ อันนี้ประกอบร่างแล้ว
แล้วก็
หัวเข็มขัด
เข็มขัดนะคะไหนเดี๋ยวขอดูหน่อย
อย่ามาชิงหัวเข็มขัดพี่หนูนะ
เขาไม่ชิงหรอกเดี๋ยวนี้เขาไม่มีเป็นเหมือนสมัยก่อนละ ไม่ใช่เด็กช่าง
ให้พ่อดูพ่อพ่อมีความเล่าให้ฟังนะคะ
แล้วก็อะไรอีก
อันนี้เข็มขัดพิธีนะคะ สีดำ
ซื้อเหมือนกัน
แล้วก็มีอันนี้ยึดกระดุม
แต่หัวก็ใช้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เปลี่ยน
อันนี้ตัวเปลี่ยนกระดุม
ใส่เดี๋ยวจะใส่ทรงเอแบบนี้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาแบบ มีแบบนี้แล้วเนาะ
ใช่
ง่ายดีอะ
เห็นปะ
สมัยแม่จะเป็นห่วง
พี่ห่วงไง
อ๋อ
แต่ว่าห่วงอะถ้าสมมติเราใส่ไปแล้วถ้ามันเลอะเหงื่ออะไรเงี้ยบางทีมันเป็นสนิมนะใช่ไหม
ใช่
มันจะเป็นสนิม
นี่ โอเค
ตา
ก็เดี๋ยวให้พี่หมิวไปลองเปลี่ยนชุดมาให้ดูกันนะจ๊ะ
น้อง
อีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
แต่เราจะไม่ใส่เราจะใส่แค่เข็มขัดแล้วกันเพราะว่าเราจะไม่เจาะ
โอเคไป
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอ
ไป
โอเค ตอนนี้นะคะ พี่หมิวก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ลองใส่เข็มขัดให้ดู
นี่เราต้องใส่อย่างนี้เหรอ
ใช่ ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เป็นกระโปรงทรงพีท
จริงๆมันต้องรัดข้อสั้นแต่เพียงใช้ไม่ได้
คุมเข่าใช่ไหม ไหนถอยหลังไปหน่อยมองไม่เห็นเลย ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ
เชิญนะเราจะเต้น TikTok นะคะทุกคน
มหาลัยปีหนึ่ง
โย่
ไว้ติดตามต่อกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะจ๊ะอุ้ย
แต่เสื้อที่ร้านมันมันแบบว่ามันนิ่มเลยอันนี้ยังไม่นิ่มเพราะยังไม่ได้ซัก
ยังไม่ได้ซักค่ะ พอดีตัวกระโปรงก็คุมเข่าประมาณนี้ รองเท้าก็เดี๋ยวไปซื้อใช่ไหม
เอ๊ะเขาใส่รองเท้า
รองเท้าอะไร ไปเอารองเท้าอะไรมาใส่
เธอไหน
บ้า
ทุกคนเราใส่ไม่ได้
เออใส่งั้นแหละไป
ของน้อง
โอเค ไหนมาให้มาดูอีกทีนึง ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะจ๊ะชุดมหาลัย
จริงๆมันจะดีกว่าเนี่ยที่ร้านมันจะดีกว่านี้เพราะผ้ามันทิ้งอันนี้มันก็ยังจะแปลกๆนิดนึงนะ
อืม ก็รอไปซักก่อน
คนมันก็แปลกด้วยนะ
ก็เอาไว้คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย